ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเพาะปลานะครับ การเพาะปลา ไม่ใช่ปลาสวยงามนะพี่นะ เป็นปลากัดหม้อนะครับผม เป็นปลากัดประเภทหม้อนะครับ สายพันธุ์หม้อนะครับ พวกจะเป็นมาเลหรืออะไรเงี้ยนะครับ การเพาะเนี่ย ปลากัดสายกัดก็ค่อนข้างที่จะติดยากมากนะครับผม ส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมก็หลายอาทิตย์เหมือนกันนะกว่าจะติด กว่าจะได้ สายพันธุ์ของเขามานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ คัด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่ว่าดีๆ มีเขี้ยว หนังเหนียว กัดเก่งอะไรเงี้ยครับ ส่วนมากเขาก็จะหาสายพันธุ์แบบนี้กันมาเพาะ สมมุติว่าเราได้สายพันธุ์ที่ว่าดีในระดับหนึ่งในแบบว่าเฮ้ย เราคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้ผสมกันแล้ว ลูกคงจะออกมาดีแน่เลย เมื่อพี่ได้สายพันธุ์ที่พี่ต้องการมาแล้วนะครับ ให้เตรียมภาชนะลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือผมมาเทียบ ยกตัวอย่างให้ดูเฉยนะครับ ความกว้างความลึกอะไรเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้ภาชนะมาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใส่น้ำนะครับ จะเป็นลักษณะน้ำก็จะเป็นน้ำฝน หรือเป็นน้ำที่ว่าน้ำประปาที่ว่าพักมา สามถึงสี่ วันแล้วนะครับผม เราก็มาใส่สักประมาณ ประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาชนะของผม ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาใบหูกวางตากแห้ง ประมาณสักสามใบ อ่า ผมก็จะสมมุติว่าในนี้มีน้ำแล้วนะ ผมก็จะวางน้ำไว้ลักษณะนี้ อ่า ก้านก็เอาออกหน่อยนะครับ อืม ผมจะเอาแค่ก้านตรงนี้ออกนะ ก็ ทำลักษณะนี้นะครับผม ทิ้งไว้สักวันหรือสองวันนะครับ พอน้ำได้ที่แล้วก็ หรือไม่ก็จะเป็นน้ำหมักก็ได้นะครับ อ่า ที่เราหมักไปแล้ว ที่เราหมักไปแล้วนะครับ ก็เอามาตวงใส่น้ำอีกทีก็ได้นะครับผม อ่า แต่ลักษณะการเพาะผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเราได้น้ำที่ ที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เอาใบหูกวางออก แล้วก็ใบหูกวางออกนะครับ พอเราเอาใบหูกวางออกแล้วนะครับ เราก็เอาพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่เรา ผมขอย้ำนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยที่เราจะเอามาเนี่ยเราควรเทียบก่อนนะครับ อย่างต่ำเลยนะครับสิบวัน ดูความสมบูรณ์ของตัวเมียด้วยนะครับตัวเมียถ้าตัวถ้าสมบูรณ์นะครับ ท้องลักษณะมันจะแตกนะครับเป็นรอยแตกเหมือนคนคลอดเลยนะครับ คล้ายๆแผลแต่มันไม่ใช่แผลนะครับเหมือนท้องจะระเบิด แล้วใต้ท้องก็จะเป็นจุดขาวๆนะครับอันนั้นคือว่าเขาพร้อมแล้วนะครับผม ส่วนตัวผู้เราก็ดู ระหว่างที่เราเทียบสิบวันเนี่ยเราก็ดูนะครับผม ว่าเขาพร้อมไหมเขาจะก่อวอร์ดเยอะๆคือที่ผมให้เทียบสิบวันเนี่ย คือว่าให้เขาพร้อมแบบเต็มที่คือเราเอาชัวร์นะพี่นะ ตลอดสิบวันเนี่ย เราก็เอาเขามา ใส่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ ฮึบอ่า จะเป็นลักษณะนี้นะ ผม จะเอาตัวเมีย ใส่ไว้ในนี้ อ่า ลักษณะของผมนะตัวผมจะเอาตัวเมียใส่ไว้ในนี้และปล่อยตัวผู้ อ่า ภาชนะของผมก็จะเป็นนี่จะมีเว้าหน่อยนะครับ ผมจะปล่อยตัวเมียไว้ในนี้ แล้วตัวผู้มันก็จะไล่นะ สายพันธุ์กัดเนี่ยตัวผู้เขาจะทำร้ายตัวเมียนะครับคืออย่างอย่างน้อยสิบวันเนี่ยตลอดสิบวันเนี่ยเราก็เอาเขาลงมาพานให้มันอยู่ด้วยกันนะ ให้ตัวให้ตัวผู้มันลดแรง ลงลดลดแรงดุคือแบบ ให้มันลดความรุนแรงลงหน่อยนะครับผมเวลาเจอตัวเมียนะครับเพราะเวลาเรามาสมกันมันจะได้ไม่ทำร้ายตัวเมียนะครับผม อ่าโอ้ยุงเยอะมากเลย พอเราเทียบเขาอย่างนี้แล้วนะครับ เทียบโหลเทียบโหลด้วย อ่าเทียบในอ่างด้วยอ่าจะลดแรงกดดันของเขานะครับเขาจะไม่ค่อยทำร้ายตัวเมียนะครับผมเมื่อวันที่เราผสม พอเมื่อเมื่อเราเทียบกันสิบวันลักษณะเทียบก็คือเทียบแบบนี้ครับ อ่าเทียบอย่างนี้ อันนี้เรียกเทียบสิบวัน พอเราเทียบเสร็จ แต่บางฟาร์มอย่างพวกเป็นสวนเนี่ยพวกสวนมะพร้าวสวนอะไรเงี้ยที่ว่าเขาผสมเพาะกันเขาจะเทียบประมาณเดือนหนึ่งนะครับ <coughs> ผมก็ไปหาข้อมูลมามันก็มันก็คือว่าเทียบเดือนหนึ่งก็คือว่าเราจะได้ลูกที่แข็งแรง ไข่ที่แข็งแรงนะครับผม ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่ผมสิบวันเนี่ยก็คือ เหมือนว่า เราเพาะแบบว่ารีบนะครับ ไม่ใช่รีบคือว่าส่วนตัวผมผมว่าผมถนัดทาง สิบวันมากกว่า เดือนหนึ่งผมอาจจะไม่สะดวกเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะบางคนเขาก็อ่าน แต่ยังเป็นอย่างเช่นปลาสวยงามเนี่ยเป็นพันธุ์สวยงามนะครับ เขาก็เทียบแค่อาทิตย์เดียว แล้วก็ เอาปล่อยลงสองวันก็ติดแล้ว เอาปล่อยลงในแบบในภาชนะเนี่ยครับสองวันมันก็ติดแล้วนะพี่ สวยงามเฉพาะง่ายกว่าสายพันธุ์กัดนะครับสายพันธุ์กัดนี่เพาะยากมากครับ เมื่อเราเทียบเสร็จเราก็ปล่อยเขาลงไปในภาชนะแบบนี้นะครับ เราก็เอาแบบนี้อ่าปล่อย แล้ว ผมก็จะใส่เป็นต้นเตยอ่า ลักษณะต้นเตยผมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผมปลูกนะครับ ผมก็จะใส่ต้นเตยไว้ลักษณะแบบนี้ นะอ่า ตัวนี้ก็จะคือว่าให้ตัวเมียให้ตัวผู้เข้ามาก่อวอร์ด ก่อวอร์ดในภาชนะที่ผมเตรียมไว้แล้วตัวเขาก็ค่อยๆต้อนตัวเมียมา คือว่า ทำไมผมถึงทำภาชนะแบบนี้แล้วทำไมเอ้ยทำไมไม่เอาใบไม้วางไม่อะไรฮะ ถ้าเป็นใบไม้หรือเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมันจะมองไม่เห็นไข่ปลาครับ อ่าบางทีพี่ๆท่านก็ บางคนก็ปลาก็จะมาวอร์ดตามขอบๆตรงนี้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับผมชอบในแบบนี้มากกว่ามันดีกว่านะครับ ปลาเขาก็จะมาก่อวอร์ดในนี้เมื่อเขาก่อวอร์ดเสร็จ เขาก็จะต้อนตัวเมียเข้ามา และตัวเมีย บางทีมันจะยอมง่ายนะครับ มันก็ไม่อยากว่ายหนีมันก็ยอมนะครับผมอ่าผมเจอนะ วันนั้นผมเจอแบบนี้เลยแต่ของผมจะเป็นเพาะใส่ตู้นะ มันจะมองเห็นเลยตัวเมียมันจะไม่ค่อยหนีนะครับตัวเมียมันก็จะยอมนะครับผม พอเราพอเราปล่อยไว้สัก ถ้ามันติดง่ายจริงๆสองวันมันก็ติดแล้วพี่นะสองวันมันก็ติดแล้วครับถ้าปลามันพร้อมนะมัน มันพร้อมที่จะผสมพันธุ์อ่ะสองวันมันก็ติดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดพี่ก็ลองทำ ทำใหม่ดูนะครับ ดูปลาที่มันพร้อมตัวผู้ที่มันพร้อมสายพันธุ์ที่ว่ามันพร้อมนะครับ ส่วนมากปลาที่จะไม่ค่อยติดอ่ะส่วนมากมันจะไม่พร้อมนะครับผมไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ ไม่พร้อมที่จะวางไข่นะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นทริคสำหรับส่วนตัวผมที่ผมทำแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่ภาชนะที่ผมจะมาใส่นะพี่คือผมเปรียบเทียบให้ ความกว้างความลึกความยาวนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมว่าเลยนะพี่นะเข้ามาดูกันอ่ะ อย่าเข้าอย่าเข้ามาด่าเลยพี่บางทีนะเราเจอคอมเมนต์กินเกียร์เนี่ย มันก็ถามว่า ผมว่าไม่เก็บมาคิดหรอก แต่บางทีคนเราไม่รู้จักกันนะเขามาด่าเราเนี่ย ผมอยากรู้นะเพื่ออะไร คุณผมไม่เคยเห็นหน้าเขานะแล้วเขามาด่าผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่ผมก็อยากก็ขอขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม อะไรที่พี่ติชมมาผมจะนำไปแก้ไขทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ